ค่ะทุกคนตอนนี้โฟมอยู่ที่บ้านยายจ้าอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานก็คือเมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียว3 โลร้อยจ้า ก็คือตอนนี้อยู่บ้านคนเดียว ยายไปวัด ตาไปตลาด ป้าไปไหน ไม่รู้ อยู่คนเดียว เป็นเหงามาก ไม่มีอะไรทำเลยอะแล้วคืออากาศก็ร้อนคิดว่ามาแล้วแบบว่ามันจะหนาวนะแต่ว่ามันไม่หนาวเลยจ้า ทำอะไรดี หาอะไรทำแต่ไม่มีอะไรทำ จะนั่งคุยกับไก่แล้วนะ กุ๊ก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  ไก่ไก่ไก่ อะไร อะไรไก่เราได้งานแล้วทุกคนก็คือทำเอกสารให้กับคุณตาต่างๆ ดีกว่าไม่มีอะไรทำ ทุกคน ตอนนี้4 โมง ต้มกินข้าวล่าสุดประมาณ8-9 โมง เดี๋ยวเราจะ หาข้าวกินกันดีกว่า วันนี้กับข้าวเยอะแยะมากมาย ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกันจ้า แต่ขอกินข้าวก่อนว่าหิวข้าวอ่ะเมื่อเช้ากินไปนิดเดียวเมื่อกี้เพิ่งย้อมผมให้ป้าเสร็จ กับข้าวของเราวันนี้ก็คือสักอย่างของวัว อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นลิ้นวัว คิดดูฉันต้องเหงาขนาดไหน เหงามากคือเหงามาก ไม่มีอะไรทำเลย
ตรงนั้นเลยป้าเวียนหัวเดี๋ยวนะลูกเด้อ
ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงกว่าแล้วก็คือ จริงๆก็ตื่นนานแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ออกไปทำอะไรสักที เมื่อคืนคือแบบนอนไม่หลับเลยเว้ยเพราะว่ากินกาแฟไปแบบ2 แก้วอะแต่แบบตาแข็งมากคือง่วงนะแต่แม่งแบบไม่หลับพยายามจะหลับแล้วคือปวดฉี่มากแต่คือไม่กล้าออกไป แล้วเมื่อเช้าจะไปเข้าห้องน้ำก็คือโดนขังไว้ในห้องไว้ล่าสุดก็คือจะปีนหน้าต่างแต่โชคดีที่ป้าเดินมาพอดีก็เลยแบบ ได้เข้าห้องน้ำสักทีวันนี้ทำอะไรนะไปดูกัน
ร้อนจัง
อุ๊ยอันนี้น้ำอะไรใหญ่
หัวหน้ามันดิ หัวหน้ามันหัวหน้า
และสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ เล่น TikTok จ้า ไปดูกันไปดูกัน
วันนี้เรามากับเพื่อน เพื่อนคนไหน นี่คือมานี ส่วนนี่คือมานะ สวัสดีมานี
อย่าไปทักมานี
ว่าไงมานี
บอกว่าอย่าไปทักมานี
ทำไมล่ะ
เราไม่อยากให้เธอทักมานี แต่เราอยากให้เธอทักมานะ
ก็คือพยายามจะถ่ายในตลาดมาให้แต่คือคนมันเยอะมันก็เลยวุ่นวายผมก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายมาให้นะคะคือแบบชอบตลาดที่ต่างจังหวัดเพราะของมันถูกแล้วมันก็อร่อยด้วยแล้วรถจอดอยู่ไหนก็ไม่รู้เช่นกัน ได้ของมาเยอะมากทุกคน ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอะไรกันรอดูไม่รู้จะมีอะไรทำหรือเปล่าก็รอดูอีกทีนึงกัน Good night ฮะเจอกันพรุ่งนี้จ้า ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะยาย
เขาละหมาก
ข้ามไทยสะพานแล้วข้ามมาพี
พูดหนักก็
สดเลยอะยาย <laughs> อร่อยไหม
อร่อยดี อร่อย
ยายคะวันนี้ทำอะไรคะ
ก้อยเนี้ย
ไก่เนื้อ
ก้อยเนี้ยก้อยเนี้ย มันกินเป็นไหม
กินเป็นอยู่จ้า
ฮะ
กินได้อยู่จ้า
กินได้
แมน ใส่เกลือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ นี่อีก
<laughs> ยายทำไปเลย
มาถ่ายรูปหัวเฉยอยู่วันนี้แม่
<laughs>
ถ่ายรูปยากแล้วก็หัวหล่อเฉยเว้ย
นี่คือต้นหม่อนนะจ๊ะ
เออ
เราจะเอาใบไปให้ ไอ้ต้นนั้นมันเรียกว่าอะไรนะยาย ไอ้หนอนอะ
สมอน
เออ นั่นแหละ ที่มันจะเป็นเส้นไหมอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันจ้า ตอนแรกอะ มันมีเต็มเลยเว้ย <laughs> ยายเก็บจนไม่เหลืออะไรเลย ยายกลับไม่ให้มันขึ้นเลยอะ
คุยกับใครล่ะ
<laughs>
ฮะ
ไม่ได้คุยกับใคร คุยกับคนดูไง มันจะมีคนเข้ามาดู แล้วก็คุยกับคนดู
เหรอ
โอ้นี่คือตัวหม่อน ยายกำลังเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะเอาใบหม่อนให้พวกนางกิน มันอยู่เยอะแล้วมันน่ากลัว
ฮะ
มันอยู่เยอะๆแล้วมันน่ากลัว มันต้องอยู่แค่น้อย
กินไหมล่ะ ฮะ
ๆมันก็ เหมือนจะกินแต่ก็ไม่กิน
นี่เราตัวเป็นดักแด้นี่
ก็กินได้ใช่ไหม
กินได้เหรอตัวเป็นดักแด้ก็กินได้สิ ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะลูก
หนาว
หนาว
<laughs> วันนี้หนาวเลย ทุกคนมันเป็นเส้นไหมแล้ว ดูสิ สีเหลืองทองอร่าม สวยงาม ข้างในก็จะเป็นตัวดักแด้ ส่วนอันนี้ก็ยังเป็นท้องอยู่ น้องหนาว มันก็ตัวใหญ่อยู่นะ มันก็ดูตัวใหญ่อยู่นะ หรือเพราะว่าใส่ตะไคร้ไปมันเลยใหญ่
อิ่มละ โอ้โหคำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอโฟม อืม
อร่อยไหม
อืม
ยายจิ้มน้ำจิ้มหรือยัง
อืม อร่อย ที่ยายผัก ผักกันเยอะจังแยะ
ผักก็คือหนึ่งกะละมัง <laughs> แต่มีปลาหนึ่งตัวจ้า วันนี้คือแบบลมแรงแล้วก็แบบ ท้องฟ้าใช่ปะฟ้ามาก ดูลม ดูลม ลมแรงมาก วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยก็ จะไม่มีอะไรถ่าย ลมแรงอ่ะวันนี้เหมาะกับการที่แบบว่า นอนเฉยๆดีกว่า เล่นอยู่กับหมา น้ำ นี่นะ นี่โอ๊ยเฉีย มานี่ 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 โอ๊ยเหยียบรองเท้า เหยียบรองเท้าฉัน ตอนนี้5 โมงเย็นเราก็เลยจะมาเอาข้าวให้ไก่กินเป็นข้าวที่ยายไอ้นี่ทำเมื่อวานอ่ะ มันเป็นปลายข้าวคือมันหักก็เลย จะมาให้ไก่จ๋า ให้คุณแม่ก่อน คุณแม่ทั้งสาม คุณแม่ทั้งสามของหนู แม่ไม่มีไข่ออกมาให้หนูเลย อ่ะ ทำไมไม่กินเล่า คุณแม่ อะไร นู่นไปตรงนู้นเลยคนเดียว แย่งกัน เอ้า มีไอเด็กน้อยอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้ว หลังจากที่ทั้งวันเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็มาถ่ายรูปกัน เนื่องจากว่าเรามีตากล้องมาแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ถ่ายเองอะไรเองอยู่ตั้งนาน มีตากล้องแล้วมันก็จะดีขึ้น จะให้ดูธรรมชาติ นี่คือแสงพระอาทิตย์รำไร ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะเอารูปมาอวดนะจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้วันที่31ฮะทุกคนก็คือ ตอนนี้8โมงอากาศหนาวมากเพิ่งจะมาหนาวได้วันสองวันนี่เอง18องศาเองก็ถือว่าหนาวอะ หนาวแล้วก็ลมแรงอะท้องฟ้าแจ่มใส วันนี้ ไม่ได้ทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ไม่น่าจะมีข่าวดาวน่าจะหลับก่อน เพราะว่าช่วงนี้แบบ หลับประมาณแบบ 2-3 ทุ่มก็คือนอนแล้วแล้วก็ตื่นเช้าด้วย หนาวมากเลยที่อื่นเป็นยังไงกันบ้าง คือแบบเขาตั้งงบไว้60 บาทคือยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปจับเลยมีแต่เด็กอ่ะน่าจะซื้อแบบพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยไปผมกำลังดูเป็นโอเคน้อย จากที่เมื่อกี้เราไปโลตัสมาแล้วก็ยังไม่ได้ของเราก็เลยแว้นมาแถวแถวไกลไกลไกลบ้านนิดนึงก็ไกลบ้านเลยแหละเจอขนมอันนี้เว้ยคือแบบว่า20 บาทนี่ได้กี่อันวะ12โหลหนึ่งอะ20 บาทอะคือแบบแต่ก็ถือว่าแพงเนาะ ปกติมันเท่าไหร่
2 2 4 6 8 10 12
อ๋อ
เพราะว่ามันตกอันละ2 บาท
อ๋อเออเราได้กำไรอะ
แต่ว่ามันบางมากเลย
<laughs> เออจะเอากลับไปกินที่กรุงเทพได้ผ้าห่มแล้วหนึ่งแล้วก็ มีเดี๋ยวหาขนมกรุบกรุบ สักหน่อยเพราะส่วนมากมีแต่เด็กอะเนาะ ก็คงจับได้แค่เด็กกันเองนี่แหละคงไม่ได้จับได้ของกันเองเนาะ เราอะ <laughs> จับได้ของกันเองคือไม่เอา เสร็จแล้วทุกคนกับการห่อของขวัญของเรา ให้ดู detail ของโคตรทุเรศเลย
เหมือนผ่าตัดอะ
<laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปจับฉลากกันอันนี้มาเดี๋ยวพาไปดูตรงที่จับฉลากก่อนว่ามีคนเอามาเยอะแค่ไหน จับฉลากของขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของโฟมเองอะโฟมได้ของยาย หนูทักไปบอกแม่แม่บอกว่าดีเงินจะได้ไม่รั่วไหลได้ของกันเอง
ไหนของ
แล้วก็อันนี้จะเป็นของคนในบ้าน
ไหนของทักษิณล่ะ
ของโฟมอันนี้
บ่คือเลย
นี่ยายมาแกะด้วยกันเดี๋ยว
ฮะ
แกะแบบไม่ต้องมีอะไรเยอะทำหรอก
ไม่ได้อะไรหรอกมีอะไรไม่อะไรหรอกได้ทองใส่
ขนมเค้กแน่นอน 100%
อะไร
ขนมเค้กไอ้นั่นอะเค้กโบราณอะ ตาเข้าไปในครัวไปหาข้าวกินแล้วตาก็เดินออกมาตาบอกไม่มีอะไรกินเลย เข้าบ้านแล้วหรือเปล่า
จริงๆไม่ต้องแกะหมดก็ได้นะคือรู้แล้วอะ
ขนมเค้ก
เออขนมเค้ก
อุ้ย
อะไรอะ
น่ารักนั่นน่ะอุ้ย
อะไรน่ารัก
ให้ดูก่อน
อะไร
ไม่รู้อะไรเขียนว่า love
แก้วแก้วแก้ว
แก้ว
โอ้ยแก้วเด้อน่ารักเด้อ
จับได้เลย ช็อกโกแลตเหรอ
น่ารัก แก้ว
ของใครวะของป้าเนี่ย
ไม่รู้ เป็นแก้วทุกคน ต่อไปอันนี้ของยาย
แก้ว
ยายจับได้อะไร นี่ของคุณยายแต่มันคือคุกกี้
ไหน ที่ของย่างกรอบแล้วที่ของกรอบ
ครับ
ยายมีข้าวกินไหมหนูหิวข้าว
ฮะ มีที่ไหนไม่มีข้าว
ของยายได้คุกกี้
คุกกี้อะไรลูก
ไม่รู้มันเขียนว่าคุกกี้
ไหนดูซิ
มันเป็นคุกกี้ยาย
ฮะ
เป็นแท่งป่ะหรือเป็น
หมดแล้วจ้ากับของขวัญเป็นคุกกี้ไง
ได้อะไรได้อะไร ไหนดูซิ แค่เนี้ย
สองห่อ สวัสดีวันที่1 มกราคม 2021 ค่ะทุกคน คือจริงๆวันนี้ตื่นตั้งแต่6โมงละ แล้วก็อาบน้ำแต่เช้าด้วยอุณหภูมิ 14 องศาคือหนาวมาก แล้วก็ตื่นไปใส่บาตรทำบุญเรียบร้อยเอาฤกษ์เอาชัยในปีนี้แล้วนะคะ ปีนี้จะเป็นปีของเรา เราจะปังปุริเย่ให้ดู ต้องทำให้ได้ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็คาดว่านี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้ แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ขอให้เป็นปีที่ปัง ขอให้เป็นปีที่มีความสุข ทุกคนจะต้องผ่านพ้น ยุค เศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็ยุคโควิดไปให้ได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันละกันเถอะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ หลังจากนี้โฟมจะลงคลิปเยอะขึ้นแล้วนะ เสียงเปลี่ยนเพราะว่า หนาว ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Happy New Year จ้า